พร้อมเสิร์ฟความฟินแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปกินหมูย่างเกาหลีอร่อยมาก เป็นร้านประจำที่ทุกครั้งที่มาจะต้องกิน ซึ่งมันจะอยู่ตรงย่าน อันนี้ย่านอะไรนะ
ฮงแด
ฮงแด เดี๋ยวจะให้ดูซอยว่าซอยไหน แล้วเธอดูนะว่ามันน่ากินมาก นี่เธอโรงแรมใช่ปะ แล้วเธอก็ดูป้ายนี้ แล้วเดินตรงไป ร้านจะอยู่ทางนู้น เห็นไหม เห็นตึกโด่งๆไหม ร้านนี้เลยจ้า อร่อยฝุดๆ I love สุดๆ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงเขาทุกคน ไม่ต้องห่วงที่นี่พูดภาษาอังกฤษได้บอกเลย และเมนูนะจ๊ะเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ มีรูปภาพประกอบ นี่หน้าตาดีมาก ผู้ชายทำอาหารให้กินเป็นไง เปล่าผู้ชายกำลังตักเนื้อของตัวเองอยู่ แล้วใครที่ติดน้ำแข็งเหมือนฉันเธอไปดูซื้อทานข้างๆได้เพราะฉันเป็นคนติดน้ำแข็ง ผู้ชายหิวแบบไม่สนใจโลกแล้วตอนเนี้ยทุกคน กินแบบ จานฉันก็ไม่มี อันนั้นก็กินไปหมด แล้วทิ้งฉันไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำก็สกปรกฉันเปิดไปเจอผู้ชายฉี่ด้วย
ใช่เหรอ
เหลือจะเชื่อชีวิต
ไอ้นี่จะรู้ได้ไงว่ามันกินได้ไม่ได้
มันไหม้แล้วพี่เพชร ถ้าตัดเดี๋ยวมันจะกระเด็นนะ ร้อนสุดๆ
อะไรนะ
ปีหน้าฉันถึงเวลาลดความอ้วน เจ้าจะเป็น น่าจะเป็นหมูย่าง คำสุดท้าย ไม่ยังเหลือเวลาอีก2 วัน กลับถึงเมืองไทยด้วยค่อยว่ากัน ฉันจะจดจำรสชาติของหมูสามชั้นไว้อย่างตราตรึง มันรสเหรอพี่พีช หมูแล้วกินได้นะ
ทำไมอ่ะ
ไม่อ้วน น้องเป็นโปรตีนแค่ไม่ต้องเป็นไม่เป็นสามชั้น
ก็ไปกินหมูไม่ใช่หมูสามชั้นใช่
อมมันไว้ถึง5 วันแล้วค่อยกลืนได้ไหม ใครอยากกินก็มาลองนะเขาไม่ได้จ้างด้วย มากินบ่อยมากทุกครั้งที่มาเกาหลี หมด